เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight กันด้วยวันนี้ผมจะมาเล่นผู้รอดชีวิตที่หล่อที่สุดในจักรวาลของ Dead by Daylight นั่นก็คือ จีอุนเฮ้ยแต่นี่มันเป็นฆาตกรนี่หว่าอันนี้ผมลงมอดนะครับก็จะทำการเอาฆาตกรที่ชื่อว่าจีอุนที่มันปามีดอะ skin ใหม่ล่าสุดเว้ยเราเอามาเป็นผู้รอดชีวิตดูหัวเขียวหัวเขียวหัวฟ้าคือแบบเป็นไฮไลท์เท่ๆเลย วันนี้เราจะมาเอาฆาตกรไปจูกันดูซิว่าเทคนิคการจูกอ่ะมันจะเก่งเหมือนเทคนิคการไล่ล่าหรือเปล่าโอเคตอนนี้ห้องก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลุย งงตาย เฮ้ยโอ้โหเกือบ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 หลงเกือบหลงกลเกือบหลงกลเกือบหลงกล ก็วิ่งไปเลยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยยัดมาเลยแบบนี้ไม่ได้เด้อไม่ได้เด้อ ไม่ได้เด้อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยางยางยางลงรูลงรูเฮ้ย มีแต่รอบอะไรก็ไม่รู้รีบๆไป ส่วนกระแสสังคมส่วนกระแสสังคมก็พับไม้ดักไปก่อนดิจังหวะเนี้ย พับไม้ให้หมดเดอะสปิริตอะไม้ไม่มีผลไม่มีผลกับเกมที่เราเล่น เฮ้ยอยู่นี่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 โอ้หายเจ็บเฉยเลย เกมดีจริงๆหายเจ็บหายเจ็บหนึ่ง step หายเจ็บหนึ่ง step แล้วกูจะไปยังไงล่ะทีนี้ มันดักอย่างนี้มันดักอย่างนี้โอ้โหโดนตีหลังโดนตีหลังไปก่อนไปก่อนจังหวะนี้ไปก่อน ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ต้องเนียนครับต้องเนียนต้องเนียน วัด ตายยากแล้วพับไม้ ผมมั่วเกิน ใช้ step มั่วๆเลยนะเนี่ยมั่วๆเลยมั่วๆเลยไม่มีหลักการอะไรทั้งสิ้นเพราะไม่มีกัดปาก ไม่มี perk กัดปากมันก็ตามเสียงมาสิวะ ไปเลยครับไปเลยครับ เฮ้ยไหวปะวะกูกูไหวปะวะกูไหวปะวะ กูไหวปะนี่ไหวปะนี่ ไหวปะนี่พับไม้ดักไปก่อนสิพับไม้ดักไปก่อนสิมันเฟดแล้วครับจังหวะนี้มันเฟดแล้ว ช่วยด้วย น้องหมวย น้องหมวย น้องหมวยสุดยอดหมวยหมวยทางนี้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 หมวยบ้างทางนี้โอ้โหโอ้โห โอ้โห สุดยอดไปเลย ส่องไฟส่องไฟขอเข้มเข้มขอเข้มเข้มส่องไฟเลย โอ้โหโดนเห็นตัวจนได้ว่ะมี perk หัวหมูนะเนี่ยเลือดสาดเลย เอาว่ะ ด่านอาหารมืดมนโอ้ เหนื่อยแล้วเนี่ย กูยอมใจคนเล่นโซเกมนี้เซอร์โซโล่คนเดียวกับเกม Home Sweet Home เล่นฆาตกรเลย เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้เหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ หุ้ยเชี่ยตกกระจายตกกระจายหมดตกกระจายหมดเจ็ดสิบสองไปหนึ่งทีฆาตกรถึงกับงงไปเลยครับจังหวะนี้จังหวะนี้พี่จีอุนของเราก็จะทำการพับไม้ไปหนึ่งอุ้ยไม่มี ไม่มีไฟแดงๆ โอ้โหทางตันในเวน ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ว้าวอย่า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 เล่นลิ้นอย่าเล่นลิ้นอย่าเล่นลิ้นอย่าเล่นจะจะเฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยมีอยู่หยุดเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินเอาไปอีกหนึ่งโอ้โหชิบหายแล้วแย่แล้วทุกคนแย่ ติดติดตระริติดติด ไปไหนดีอะไปไหนดีอะเอ้า มันตามมาก็มาเจอกันที่บ้านใหญ่หัวใจวาวุ่น บ้านใหญ่หัวใจ เฮ้ยขอร้อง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  ขอร้องขอร้องกระโดดปั๊บปั๊บพึบเฮ้ย ทางนี้มีทางขึ้นหรือเปล่าขอร้องใครก็ได้มาบังฉันหน่อย โอ้โหฆาตกรต้องมาวิ่งหนีฆาตกรด้วยกันเองทำไมเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือไม่โอ้โห แย่แล้วแย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะเฮ้ยจะพุบปึ๊บ สเต็ปการจุก ลวดลาย ลวดลายสเต็ปการจุกมันเอาบัตรลัดไล่ตีกูแล้วเด้อ เฮ้ยเจ้า ลงไปข้างล่างก่อนลงไปข้างล่างก่อนให้ฆาตกรงงเป็นไก่ตาแตก ให้ฆาตกรงง กู กูวิ่งมั่วกูไปไหนดี กูมั่วแล้ว ฮิวไปก่อนหนึ่งที มันเห็นผมป้ามาไรดอนแดงมาป้า เฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยผมรุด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  ผมรุดผมรุด เพราะว่าแผ่นไม้ตาจานเจอันนั้นที่ช่วยผมเอาไว้เลย ตรงนี้มันยังจูง่ายอยู่นะครับไอไอบ้านใหญ่เนี่ย มันคือจุดวนถ้าไม่มีกั้นหน้าต่างก็คือวนได้ยาวๆ มาช่วยกันปั่นไฟกับน้องจิ๋วก่อน เป็นไง เป็นไงเคยเห็นพี่ปะ พี่หล่อปะล่ะ ดูทรงผม นี่มันไม่สนใจผมเลยวะ เพราะว่าคนอื่นมองไม่เห็นนะครับคือถ้าเราลงมอสเนี่ยเราเห็นเฉพาะตัวเราคนเดียวนะคนอื่นก็จะเห็นผมเป็นไอตัวไอเจ๊ก็แหละตัวธรรมดา คือจินตนาการเอาคนเดียวเฮ้ย เราต้องไปคุ้มครองผู้หญิงตัวน้อยๆสิวะมันมาแล้ว คุ้มครองอืมเป็นไงเป็นไงอย่างพระเอกยังหล่อแล้วก็ยังมีความเอื้อเฟื้อมีความเห็นใจผู้อื่น เปไม้เป็นหนึ่งทีกูไปก่อน อยู่ดีๆมานั่งให้ฮิวเฉยเลยฆาตกรวิ่งตามหลังมา เฮ้ย รองเท้าโห ดูความล่อ มันอยู่ไหนกันวะ ผมฮิวไม่เสร็จครับผมต้องให้เพื่อนช่วย อีกหนึ่งที เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเพื่อน เจอผีด้วยดิประเด็นอะ ล้มไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปให้คนอื่นฮิวก่อนอยู่แถวนี้แหละ ช่วยด้วยช่วยด้วยมึงส่องไม่ทันหรอกจริงๆช่วยก่อนช่วยก่อนฮิวก่อนเฮ้ย สวยทำงานกันเป็นทีมทำงานกันเป็นทีมโอเคโอเคโอเคมันมาแล้วมันมาแล้วใจเย็นใจเย็น ผมไม่รู้ว่าเขามีเอ้ยมันมีตีตีระฆังแล้วมันแบบ เบาอ่ะระฆังมันแบบไม่มีเสียงอ่ะอันนี้คือ add-on แดงใช่ไหม อะไรกันครับน้องๆว้าวก้าวข้ามความผิดหวังอุ้ยมีกั้นหน้าต่างว่ะ กูต้องใช้ไม้บ้านเล็กกันนะเพื่อนขอโทษด้วยนะ ก็มาเจอกันใหม่ก็มาเจอกันใหม่ที่รอบวนที่ยาวที่สุดในจักรวาล เฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะมันไปทางนู้นทางนี้ทางนู้นทางนี้มันไปทางนู้นทางนี้ เฮ้ยไปไหนวะ มันไปที่บ้านใหญ่ กลับมาตรงนี้แล้วหรือเปล่า เป็นไงน้องหมวยพี่ให้ของดีไปเอาไว้ใช้นะ เอาไว้ใช้ ไปไปไป นี่คือการสื่อสารว่าเราจะต้องไปด้วยกันเพราะว่าเราเป็นครอบครัว พลังแห่งครอบครัว ชนะทุกสิ่ง เฮ้ยชุดดูดิดูชุดเราดิ เฮ้ยคล้ายๆกันเนี่ยคนนี้แหละคือน้องสาว แต่ก่อนที่ผมจะไปเป็นคิดอ้า ผีมาตีนู่น <laughs> เอ้าตีจิวซะงั้นน่ะ ตีจิวซะงั้นน่ะเราปั่นเรามาปั่นเราไม่ต้องกลัว perk rune ครับถ้าเราไม่ลุกจากเครื่องเนี่ย perk rune ก็ไร้ความหมาย จิวยังไม่เคยโดนแขวนนะไม่เป็นไรผมไม่ไม่บังเขา เอ้ยโดนไฟฉายไปดิวาบวาบวิง ฆาตกรแสบตา ไปไป เราไปไหนเราต้องไปด้วยกัน สีเสื้อแม่งโคตรเข้ากันดีจริงๆ น้องคนนี้ชื่อว่าเยสน้องเยส เฮ้ยโอ้โหพอไม้ซ้ายขวาแล้ว ปั่นไฟดิอย่ากลัวโหกลัวเกินอีหมวย อ่าวิ่งไปบังเพื่อนเป็นไง family อ่ะ family อ่ะเข้าใจปะ พลังแห่งครอบครัวน่ะ มันมี perk rune มึงก็ให้กูหยุดปั่นเนี่ยนะ เวน มันไล่คนนั้นอยู่เฮ้ยตรงนั้นมีเพื่อนปั่นไฟอยู่ด้วยครับ เขาคือเมก เมกุ อ่าเราปั่นตรงนี้เราก็เสร็จพอดีแหละ เครื่องนั้นเสร็จเครื่องนี้เสร็จแต่ผมสงสัยว่าฆาตกรจะมีโนวันวะ ฆาตกรมี perk กั้นหน้าต่างที่ผมรู้นะแค่นั้นอะ ไม่รู้แล้ว ไม่ได้สนใจเลย อันนี้ได้ครึ่งเครื่องคือเราปล่อยไม่ได้อะเพราะมันเป็น perk rune ไง ผมไม่กลัวผมไม่กลัวฆาตกรผมไม่กลัวฆาตกร ผมไม่กลัวผมไม่กลัวฆาตกรอะ มาเลยเอ้ามันจะกระทืบเครื่องแต่ perk rune มันยังอยู่เล่นแบบรัดกุมเกิน เอ้ามันกลับไปแล้วโอ้โหแทงหลังไปดิแทงหลังไปดิ อ่าช่วยกันช่วยกันนั่นนั่งบล็อกสุดยอดไปเลยว่ะ ไม่เสียแรงที่ สอนมาเองกับมือเอาเลยเชิญครับเดินขึ้นไปตีมันได้เลย <laughs> มันมีแทงหลังมันมีแทงหลังคนนี้ผมรู้ผมรู้ เล่นเกมเดดบายต้องมีแทงหลังนะครับ มันซื้อเวลาให้เพื่อนได้อยู่ใช้ perk แทงหลังไป เอ้าพับไม้แสดงว่าไม่มีสิอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรครับยังไม่ตายหรอก หาไฟฉายไปช่วยเพื่อนก่อนนี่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  ไปไหนแล้ววะ ถ้ามี skin นี้จริงๆก็คงแบบ อุ๊ยโอ้โหมันตีโดนด้วย ก็คงไม่ต้องเนียนกันอะ เฮ้ย อะไรกันครับน่ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหยังรอ นี่แน่นี่แน่แสบแสบแสบยาวๆแสบยาวๆแสบยาวๆ <laughs> แสบยาวๆเสียบยาวๆเป็นไฟฉายกูหมดแล้วไอ้เวน หนีหนีหนีก่อนหนีก่อนตรงนี้ไม้หมดแล้วตรงนี้ไม้หมดแล้ว ไฟฉายกูหมดแล้วเนี่ยเพื่อน นี่ ไม่หิวไม่หิวไม่หิว นี่ผู้หญิงต้องอยู่ข้างในเป็นไงวิธีการฮิวที่ถูกต้อง แล้วเมื่อไหร่จะปั่นไฟเสร็จวะอันนั้นน่ะ ตอนนี้คนโดนแขวนคนละครั้งนะครับ มีจิวกับหมวยก็คือน่าจะปลอดภัยอ่ะถ้าไม่โดนตีล้มสี่คนนะ กับอีกเครื่องหนึ่งเราน่าจะปั่นได้หรือเขาเฝ้าตรงนี้แล้ววะยืนวนไปวนมาแถวเครื่องนี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันอาจจะต้องไปเครื่องใหม่ อุ้ยมันมาแบบไม่ทันตั้งตัว ผมไม่มีไฟฉายช่วยแล้วนะ ผมว่าอีกสองคนน่าจะโอ้โหไฟฉายหมดแล้วไงประเด็นน่ะ ช่วยไม่ได้แล้ว หมด ส่องได้แค่นี้แหละ หมดละ เอ้า ผมรู้ว่าเพื่อนปั่นไฟอยู่นั่นน่ะ เรามี Borrowed Time เธอไม่ต้องกลัว ผมไม่เคยฟาร์มเพื่อนหรอก เพราะเรามี Borrowed Time น่าจะมีแทงหลังด้วยตัวเม็ก เพิ่งโดนแผลครั้งแรกแถมมี Borrowed Time โอ้โห ชิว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  ปั่นเธอว่ะ ขอร้อง อีหมวยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยฆาตกร ฆาตกรใจโหด ใจโฉดเชี่ยว เออ มาเจอกันที่บ้านใหญ่ เจอกันที่บ้านใหญ่ ไม่น่าจะตามนะ ผมว่า เครื่องปั่นไฟมันอยู่ตรงไหนหรอ สามเครื่องอะ มานี่ ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา เครื่องปั่นไฟ นู่นไง โห ใช่หรือเปล่า ฆาตกรอยู่นู่น อยู่ข้างล่างบ้านนู่น ตีระฆังอยู่ เฮ้ย เครื่องปั่นไฟก็ไกลกันอยู่นะ ผมว่า โอ้โห ฮิวนานจัด เปิร์กหัวหมู ฆาตกรเดินไปเดินมา ตอนนี้มันเคว้งแล้ว มันไม่รู้มันจะไปเฝ้าตรงไหนไง เครื่องปั่นไฟมันอยู่ไกลกันอยู่นะ แอบหลอยปั่น แอบหลอยปั่น อยู่ตรงไหนอีก ตรงบ้านนี้ใช้ไปแล้ว อ้าว รูนแตก มันไปไล่คนตีรูนแน่ มันไปไล่ตีคนถอนรูน มา มาช่วยกัน ช่วยกัน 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 ทีมนี้สิวะ มันถึงจะไปกันได้ รอด ต้องเล่นอย่างนี้ เฮ้ย เครื่องปั่นไฟผมเห็นแล้ว เอาดิ กูไปปั่นเครื่องนั้นน่ะ ตามกูมาเลย ตามกูมาเลย ต้องแยกกันปั่น รูนมันพังแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้ว เครื่อง โห เครื่องนี้จะเสร็จนะ เดี๋ยววิ่งฉีกออกไปแถวแถวแบบขอบแมปเลย มันจะตามมาปะ มันเอาสุดว่ะ เสร็จ เสร็จ เสร็จอยู่เสร็จอยู่ไม่ต้องเป็นห่วง เสร็จอยู่เสร็จอยู่ นั่นนั่นแน่ โนวันไปกลางหลังบัก ยังอะดิไม่มีอะดิ เฮ้ย save the best แย่แล้ว โอ้โห โอ้โหไม่มีแผ่นไม่มีแผ่น ไม่มีแผ่นนะดิ กดตายยากไปก่อนเลยครับจังหวะนี้กดตายยากไปก่อนเลยโอ้โหไม้ ไม้ที่เราคิดไว้ว่าเราจะมาพับ เฮ้ยเฮ้ย นี่เราจะเป็นพระเอกให้เพื่อนรอดสามคนเหรอวะ ใต้ดินอยู่ที่บ้านนี้ด้วยดิประเด็น แต่ว่ามันน่าจะหาทางลงไม่ไม่ทันนะ น่าจะได้แค่ตรงนี้แหละ ยังไงก็ต้องมาช่วยกันอยู่แล้ว เก็บมงกุฎว่ะ ประตูนู้น อย่างนี้เพื่อนน่าจะดึงได้ครับเขาไม่ได้ยืนจ่อข้างหน้าเขาแค่เดินวนๆเฉยๆเอ้าไอ้เหี้ยโดนตีคนเดียวแล้วอีกคนนึงวิ่งหนีทำไม กลัวตายขนาดไหนวะน่ะ อีกคนนึงไปเปิดประตูนั้นล่อสิ ดึงได้ดึงได้อ้าหมวยหมวย สุดยอด มีบอโร่นั่นไงสุดยอดเลย สมแล้วที่เป็นพี่น้องกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีบังให้หนึ่ง step ไปอีกมีมันมี save the best นะมึงเปิดประตูหรือยัง เอาว่ะผมบอกฆาตกรเฮ้ยเจ้าเฮ้ยบอกฆาตกรไว้เจ้าเฮ้ย ตีอะไรจ๊ะ ตีอะไรจ๊ะตีอะไรเปิดประตูเปิดประตู ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยตายยากเฮ้ยอีจิวเดี๋ยวก็ตายหรอกไปออกสวย โอ้โหกว่าจะเจอทีมที่แบบ ไม่กลัวความตายอะนะ ผมเล่นอันเนี้ยรอบที่สามนะเว้ยสองรอบแรกนี่ ตายยับยับมี save the best จริงด้วยโอเคทุกคนก็ขอบคุณที่เข้ามาดูครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้จะเล่น mod อะไรแล้วเนี่ย